รีวิวชุดพวงมาลัย Suzuki Swift Sport แซด ซี สามสิบสาม เอส ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะครับ มี Paddle Shift ให้ด้วย มีปุ่มเรดาร์ข้างรถนะครับ Cruise Control ปุ่มปรับเครื่องเสียง แต่ตัวนี้ถ้าเอาไปใส่ในรถ Swift ปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยครับ ก็จะใช้งานได้ ถ้าเป็นตัวท็อปนะครับ จี แอล เอ็กซ์ จะใช้งานได้ตัว Cruise Control ใช้งานได้ ตัวปุ่มปรับเครื่องเสียง ปุ่มรับโทรศัพท์เนี่ยใช้งานได้นะครับ แต่ Paddle Shift เนี่ยไม่สามารถใช้งานได้ เรดาร์ก็ไม่สามารถใช้งานได้ เพราะว่าระบบเครื่องยนต์เกียร์ของตัวรถบ้านเราไม่รองรับนะครับ สิ่งที่เราจะได้มาก็คือพวงมาลัยเป็นลาย Piano Black สีดำ แล้วก็เป็นหนังรูสลับหนังเรียบนะครับ เดินด้ายสีแดง ตัวนี้เป็นของ original ของแท้จากญี่ปุ่นเลยนะครับ นี่ครับ ตัวหนังค่อนข้างสวยเลยนะครับ แห้งๆเลยนะครับ